สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC อหยังคือจังสิเปิดเลยเบิ่งซื้อเพิ่นแหน่เพิ่นซื้ออหยัง
ส่งมาจากพี่ จุลีรัตน์
อ๋อส่งมาจากพี่จุลีรัตน์
จุลีรัตน์ แกะเลยนี่ แกะเลย
ขอบคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ
เฮ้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 
ผลคนสิบกูศาสตร์กับมีพี่น้อง
ท่านได้แล้วท่านได้แล้ว
<laughs> ท่านได้แล้ว คนสิกูศาสตร์กับมีเด้อนี่ ขอบคุณ คุณ พี่จุลีรัตน์นะคะ
อิหยังวะ
อย่างล่ะ หื
น้ำดัก
<laughs> หันหน้ามาอย่าหันท้ายมา
โอ้ โอ้วน
เอาเบิ่งหยังนี่มาเบิ่งหยังนี่
เอาอันนี้ก่อนเนาะ
นั่นเพิ่นมีป้ายอยู่นั่นแหม่เพิ่นมีป้ายอยู่
ไปเขาบริเขียนอย่างเลยปะ ตอน
เขียนบ่
พี่ มวล
ฮะ
พี่มวล
ใส่อยู่พี่มวล
พี่บัว มันก็คือมาหมาเนาะว่ามึงวะ เอามึงวะ
<laughs> โอ้เป็นชุดพี่บัวนะคะ
มันคือมาหมาเนาะพี่
<laughs> เอาต้องพูดกับที่นั่งถ่าของฝากคือกัน
เออ
บ่ต้องเปิดดอกลาเป็นชุดพี่บัวเอาเดี๋ยวเอาไปไว้
ไม่ได้บอก
รอไปให้พี่บัว โอ้เป็นของพี่ลีนะคะ
ไม่ได้บอกให้นั่งเลย
จุลีรัตน์เอาทั้งผุนนอนโชว์แล้วพี่น้อง
ไม่ได้บอกให้นั่งไม่ได้บอกให้นั่ง
เอา พี่ก็เปิดของฝากน้องก็นอนโชว์แล้วพี่น้องพุ่น <laughs>
ไม่แว่นตานำใส่แว่นตามานำ แว่นตา
ใส่ลองใส่เบิ้งแว่นตา
เอามาก่อน เออ เออ เอ๊ะ แว่นตา <laughs> แว่นตา
โอ้แว่นตาแจ้งดีบ่
แจ้งแจ้ง
แจ้งเต
แจ้งแจ้งนี่แจ้งนี่ แมท
โอ้แมส
ยกออกมาหมดเลย แมช
แมสนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณพี่จุลีรัตน์พี่ลีเนาะค่ะ
ทั้งน้ำมัน
ฮะถังน้ำมัน <laughs> แอลกอฮอล์
ไงไงใช่ อันจะไปให้มึงกันเลย นี่ ถังน้ำมัน
<laughs> ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับของฝาก เจลล้างมือ
สบู่อาบน้ำ
สบู่
<laughs>
<laughs> หน่วยก่อกวนอยู่ทางหลังละเด้อหน่วยก่อกวน
เออ วน
โอ้ยหน่วยกลัวกวน
อันนี้เป็นแบบฉีด
อ๋อสเปรย์
เดี๋ยวลองฉีดก่อน เอ๊ะ ฉีด เอ้าพี่บอกอ๋อเดี๋ยว โอเค
พอแล้วพอแล้ว
มันเป็นแบบกด แบบใหญ่กับแบบน้อย
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพี่จุลีรัตน์เนาะค่ะ โอ้ยสิกูศาสตร์ละทั้งพุ่น
ท่านไหนแล
บ่มีของอุ้ม <laughs>
้ว โอ้ท่านไหนแล้ว
เอาใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้ ท่านได้แล้ว โอ้ย อันนั้นก็เป็นชุดพี่บัวเดี๋ยวรอลุ้นจะเอาไปให้ด้วยกันนะคะ
พี่มั่ว
พี่มั่วติ
<laughs> เอ๊ะ
<laughs>
ปะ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 
คือบ่มีของอุ้มติว่า <laughs> มื้อนี้คือบ่มีของอุ้มเนาะมื้อนี้
ปะ พี่มั่ว
พี่มั่วติ
มันเป็นพี่บัวหรอกพี่มั่ว มามึงมันอีหลีมันคือมาหมานี่อันมันกลม
เอา หิวเลย
พี่มั่ว
พี่มั่ว แน่
พี่มั่วมึงวะ
พี่ป้ายได้นี่พี่ป้ายได้นี่
โอ้ อิหยัง อะ
พี่ป้ายพี่ป้าย
ออก
หิวออกมา
เออ
นั่นมีดน้ำ
แว่นฟัง
หืม
แว่นฟัง
ใส่แว่นอย่างดีแจ้งแห้ง
บางแข่งเลย
<laughs>
เออ กูซัดก่อนเอากูซัด
กูสัตว์ก็
กูซัด
แว่นอย่างแจ้งแห้งเลย
กดย่างแข่งเลย
เอาไว้นี่ละแป้วอ้อยมาให้น้องให้น้องกินน้ำ เดี๋ยวพี่ป้ายแป้วอ้อยมาให้กินนะคะ เอามีดมานำนั่นเขียงอยู่นั่น โอ้ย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 
ฟัง
เห็นพี่ป้ายเดินนะคะ อยากไปน้ำเขา
แล้วสาดออกมาแหละ แพ้แล้วอันนี้สิ
มีดอยู่คุณ เอาใกล้ๆน้องก่อนนั่นถ้าไปหลินได้นั่น เอา เดี๋ยวพี่ป้ายเขาสิฟันอ้อยให้กิน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใช่
อีหยัง ปืน ใส่มีดแบบไรจังว่าปืน
นี่ ปืน
เอา ปืน อยากพี่ป้าย พี่ป้ายเสียนหงบ่ใส่แว่นตา
แว่นตาเอ็มคำ
<laughs> พูดอยากได้บ่แว่นตา <laughs> นั่นดีนั่น <laughs>
แว่นตา
อันเดป้ายยังใส่ได้แก่งดีคือหยังแน่
เนาะแก่ง
<laughs> ไอ้ผู้ใส่เบิ่งแก่งดีบ่
ได้บ้าง
ยังไงเปิดละที
แล้ว
ตาได้กินบ่เนาะอุ้มเอ้ย คนปอกอ้อยนั่งลงในเป็นหยัง
ชุดบุญดิ
ชุดพี่มั่ว
พี่มั่ว
น้องก็อยากนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปรอลุ้นนะคะ ว่าชุดพี่บัว สิเลือดคือชุดสาวอุ่มบ่ พระเอกก็ต้องเลือดละค่ะโล โอ้ยสิได้กินบ่เนาะอ้อยคนอยากก็อยาก
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้กิน
ใจเย็นๆ อุ่มว่า พี่ป้ายย่ามใดสิเลว อุ่มอยากแล้ว
น้องไม่อุ้มกินเลยดีกว่าไม่ต้องกลัวอุ้มไม่สิ
อุ่มอยากแล้ว
กับหยัง
เอาหักเครื่องบ่ จากก่อน จากดีๆ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ขอบคุณสำหรับของฝากด้วยค่ะ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคน
มันก็ปวดตาไปใช่เป็นหนูก็ใส่ก็โดน
ฮะ ใส่บ่ได้ดน
ปวดตา
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ